แล้วก็มาที่เรื่องน่ายินดีของหนุ่มหมากปริญค่ะ เมื่อวานนี้ก็เข้ารับปริญญาบัตรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากมุ่งมั่นตั้งใจเรียนกันมา เจ็ด ปีค่ะ จากคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการตลาดมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ เจ้าตัวปลื้มมากเลยค่ะ เพราะว่าทั้งเรียนแล้วก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะ แล้วก็วางแผนเรียนต่อปริญญาโทด้านบริหารเรียบร้อยแล้วค่ะ ในงานก็มีคนในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีนะคะ นี่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีผู้จัดละครพี่ดาไทยรัฐพี่แอนทองประสม
ค่ะ
น้องบัววันสิรินะคะ แล้วก็เพื่อนๆดารามากมายเลยทีเดียว และที่หลายคนจับตามอง
ใช่ค่ะ
ก็คือคิมเบอรี่นี่นะคะ ก็มาเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นี่ยังไม่ใช่คิมเบอรี่นะคะ นี่แหละค่ะ หอบดอกไม้ช่อโตมาแล้วก็นี่แหละค่ะเป็นภาพหวานๆแบบนี้เนี่ยนะคะ
เออ อืมค่ะหลายคนรอคอยการมาของคิมมากเลยทีเดียว คิมบอกว่ามาตามคำชวนของหมากนะคะ ส่วนบรรดาแฟนคลับนี่ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้ไปเรียกว่าถ่ายร่วมรูปกับหนุ่มหนุ่มหมากไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยมาแบบว่าเป็นหลายร้อยคนเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการจัดคิวนะคะในการถ่ายรูปเรียกว่าคนต่อคนกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้
แฟนคลับได้ใกล้ชิดกับหนุ่มหมากเนี่ยอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ของขวัญเหล่านี้หลายคนสงสัยนะคะ สายฝนว่าโอ้โหเยอะแยะทั้งดอกไม้ทั้งตุ๊กตาเนี่ยนะคะหนุ่มหมากเนี่ยจะจัดการยังไง
ค่ะ โอ้โหเยอะมาก
เยอะมากเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปฟังหนุ่มหมากพูดนะคะ
ก็ดีครับก็ต้องจริง ๆ แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณมหาลัยที่เข้าใจแล้วก็ ยอมให้ผมทำในสิ่งที่ผมรักด้วยควบคู่ไปกับการเรียนครับ มี plan เรียนต่อโทจริง ๆ แล้วว่าจะต่อเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ติดละคร <laughs> ติดละครสองเรื่องก็เลย ยังไม่ลงดีกว่า แล้วรอปีหน้าสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็คือจะบวชก่อนแล้วค่อยกลับมาดีกว่า วันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาก็มี plan ไปทำบุญที่เชียงใหม่ครับผมแล้วก็คง อยู่กันยาวกับครอบครัวอะไรเงี้ยก็คงเขาดาวปีใหม่น่าจะ
อ่ะของขวัญนะคะก็คือจะนำไปเรียกว่าตกแต่งบ้านแล้วก็นำไปสร้างประโยชน์โดยการไปทำบุญด้วยนะคะได้สองต่อเลยทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็แฟนคลับเขาก็ยังอมอบของขวัญเป็นเงินด้วยนะคะเเนี่ยก็จะไปทำบุญในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมทำไมเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด บอกว่าเป็นวันที่หนุ่มหมากทำบุญประจำปีใช่ไหมคะ
อ่าแล้วก็แน่นอนว่าเห็นว่าจะมีสาวคิมเบอรี่ไปร่วมทำบุญด้วยเขามีทำเสื้อคู่อะไรออกมาทำบุญอยู่ก่อนหน้านี้
อืม อ๋อ อืมยี่สิบเจ็ด
นะคะ
ธันวาคม
ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะยินดีด้วยแล้วก็อนุโมทนาบุญกับบุญที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ